คนนี้คือแฟนเก่าแล้วคนนี้คือแฟนปัจจุบัน แฟนเก่าคือชูยะ อืม แฟนใหม่คือคาคาชิ สวยว่ะ เปิดมาก็สวยเลย approve คนนี้คือแฟนเก่า แล้วคนนี้คือแฟนปัจจุบัน ฉันผ่านเรื่อง แฟนเก่ายังคงเป็นชูยะ แต่แฟนใหม่เป็นแจน ขาลงจังเลย คิดอะไรอยู่อ่ะ คนนี้คือแฟนเก่า คนนี้คือแฟนปัจจุบัน อืม ตอนแรกอ่ะ เดินทางสายแบบว่าชอบคนเงียบๆ อาจจะไปเจอกันตอนที่แบบไปฝึก เอ่อ เป็นอีนี่อยู่ เขาแบบตอนแรกอะเป็นนักดาบด้วยกันใช่ไหมล่าอสูร แล้วก็เขาอะขึ้นไปเป็นคนใหญ่แบบเขาเรียกอะไรขึ้นไปเป็นเสาหลักแล้ว แล้วเขาก็ดู depress มาก เราก็เลยเลิกกับเขา แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ได้มาเจอกับซาโบ นี่ย้ายจักรวาลเลย ฉ่ำมาก แต่กูต้องไปสู้กับ ชื่ออะไรนะคนนั้น โคอาล่าเหรอ ชื่อโคอาล่าปะแหมที่ตัวละครผู้หญิงจำชื่อไม่ได้ แฟนเก่ามีเมียหลายคน ก็เลยได้มาเจอกับ แฟนปัจจุบัน <laughs> ที่รักผู้หญิงทุกคนบนโลก นี่คือแฟนเก่า นี่คือแฟนใหม่ อ้าว ไม่มีแฟนเก่า มีแต่แฟนปัจจุบันเป็นแจนไปเลย สาบานว่าฟิลเตอร์ไม่ได้ค้าง มีแฟนคนแรกและคนเดียวคือแจนเหรอ แย่